สวัสดีครับ ผมนายมรกต สอนสิงห์ไชย ชื่อเล่นชื่อว่านก ปัจจุบันตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านกัวก่ายอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร คติประจำใจนะครับ ท้อแต่ไม่ถอย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น สิ่งที่ประทับใจในการอบรมในครั้งนี้ก็คือได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ได้ความรู้ต่างๆจากผู้ร่วมการรับอบรมทุกท่าน และ ผมขอเชิญชวน ทุกท่านนะครับ เข้าไปเที่ยวที่จังหวัดสกล ถือว่าเป็นแหล่งเมืองธรรมะนะครับ มีพระเกจิ อาจารย์ดังๆมากมายนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ยินดีต้อนรับและขอ ให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงาน และก็ในชีวิตครอบครัวนะครับ ขอบคุณมากครับ